และเวลาที่ทุกคนรอคอยก็มาถึงแล้วครับผม
เบรกสุดท้ายของเด็ดมวยเดือดครับในรูปแบบของมัน ระทึกใจ
Introducing first from the blue corner at 23 years of age with a record of 22 wins นี่นะฮะคือห้าวเต็มพิกัด
คู่นี้ชกกันที่พิกัด 57 กิโลกรัม
โอ้โห หนักทุกดอกอาวุธมวยครบเครื่องกำปั้นดูนะครับ From the USA
นักมวยชาวอเมริกันครับ
Jalil Barnes
จาริล บาร์นส์ วัย 23 ปีสูง 179 เซนติเมตร
และสำหรับคู่ต่อสู้ของเขานะครับ อายุ 26 ปีครับ ชนะมาแล้ว 29 ครั้งนะครับ วันนี้ร่างกายแข็งแกร่งนะครับ ผ่านสังเวียนมามากมายนะครับ หมัดคมต่อยเป็นชุดอาวุธหนัก จากอุบลราชธานี ประเทศไทย หนุ่มเทศกิจ ฟิล์มกรองแสง เอ็กซ์ตร้าโค
นักสู้จากจังหวัดอุบลราชธานีครับหนุ่มเทศกิจ
เราพบกันบนเวทีครับได้กับคุณสิทธิชัยอินเอียด
ฟิล์มกองแสงเอ็กตาโคร หน้าที่ของเปาตุ๊กครับสิทธิชัยอินเอียด
ชกให้เต็มที่ มีน้ำใจนักกีฬา อย่าทำผิดกติกา โชคดี
26 กับ 23 ครับ165 กับ 179 จาริวบานี่เพื่อนๆเรียกว่าบัวเขียวนะครับในค่ายภูเก็ตไฟท์คลับ พูดไทยรู้เรื่องครับ จาริวบาวหัวใจไทยไปแล้วครับจาก USA ครับสหรัฐอเมริกา โอ้รูปร่างได้เปรียบบานเลยครับแล้วดูมัดกล้ามนะครับ
แต่สู้อยู่แล้วครับหนุ่มเทศกิจครับ จะมายังไงก็พร้อมจะสู้เสมอ พยายามตัดล่างไปก่อนนะครับแม่ดูครับจึกจักจึกจักครับหนุ่มเทศกิจ สับล่างครับ โอ้ต้องหาช่องทางต้องดูดีๆนะครับหนุ่มเทศกิจทะเลอะทะล่าเข้าไปนี่มีสิทธิ์โดนบวกนะครับ
ชื่อหนุ่มเทศกิจปัจจุบันก็เป็นเทศกิจไปแล้วนะครับน่าจะแขวนแองเกิลแขวนนวมไปแล้วละครับ อายุนั้นไม่เยอะครับแต่ว่าอายุราชการมวยนั้นเยอะแล้วครับ อย่างน้อยก็มี20 ปีอัพแล้วครับต่อยมา คนไทยใน5 ขวบ 6 ขวบก็ขึ้นเวทีต่อยแล้วครับ
โอ้โหตามเตะเข้าไปครับหนุ่มเทศกิจก็ไม่กลัวครับ ออกอาวุธโต้ทันที หมัดขวาครับโดนเต็มๆ ถือว่าเป็นนักมวยคนหนึ่งที่ดีวันดีคืนนะครับจาริวบานหรือว่าบัวเขียวภูเก็ตไฟท์คลับ ได้ต่อยทัวร์นาเมนต์ใหญ่ๆหลายรายการมาแล้วครับรายนี้ อ๋อต่อยลำตัวครับโอ้โหเข่าอาตาม
ไม่ใช่งานง่ายของหนุ่มเทศกิจครับวันนี้จาริบานี่ไม่ธรรมดานะครับ ปะทะเบอร์ใหญ่ๆมาบ่อยครับ แถวภาคใต้นี่แม่เจอมาหมดแล้วครับ
ส่วนสูงนี้ได้เปรียบถึง14เซนติเมตรเลยครับ ดูครับแค่แย็บนี่ก็ กระแทกกับหนุ่มเทศกิจนี้เสียจังหวะหลายครั้งแล้ว แห่ถอนหายใจเลยครับแต่จะกระโดดเตะเอาเสียจังหวะครับดีว่าไม่โดน หนักใจเลยครับวันนี้สำหรับหนุ่มเทศกิจ ชมภาพช้าครับ นี่เตะซ้ายอัดเข้าหน้าอก โอ้โห โดนจังๆเลยครับ ตบขวา ยกที่2ครับมันระทึกใจกับเด็ดมวยเดือดวันนี้ครับ
ไปกันต่อครับต้องชัดๆกว่านี้ครับหนุ่มเทศกิจ เจอซ้ายหน้าของจาริบาลเข้าไป
ยับซ้ายเข้าหน้าโอ้โหแต่ว่าแข้งซ้ายจาริบาลนี่มาเร็วจริงๆครับ
ดีดไปเรื่อยครับซ้ายหน้าจาริบาลดีดซ้ายถีบซ้าย ไม่ออกขวาหลังเลยครับรู้ว่าจะโดนสวนด้วยกำปั้นนะครับดูครับ นี่ครับแก้เกมด้วยการเตะซ้ายหน้านะครับ
ขยับไปใกล้ๆครับวางแข้งซ้าย ต้องดูจังหวะดีๆเลยครับหนุ่มเทศกิจวันนี้ก็ค่อนข้างจะอึดอัดนะครับต่อยลำตัวโอ้โห กดเต็มสันหมัดแต่ว่าไม่เป็นไรครับ
แม่ต้องทีต้องแน่นกว่านี้ครับอาวุธของหนุ่มเทศกิจ
วางซ้ายดี โอ้โหยิ่งต่อยยิ่งคึกเลยครับจาริวบานครับ ควบเข้าใส่
แล้วยิ่งพองด้วยนะครับดูครับบังกันมิดนะครับภาษามวย วัดกันที่น้ำหนักตัวนะครับเอาครับดูครับขยันเหลือเกินครับซ้ายหน้าขวาหลังเตะไปเรื่อยครับไม่ยอมเตะขาหลังนะครับสังเกตดูครับจาริบาลจะเตะซ้ายหน้าแล้วรอบวกด้วยขวาครับ โอ้ยตีเข้ากลางหลังอีก แม่ กองเชียร์ทีมงานของหนุ่มเทศกิจก็บอกบวกเลยบวกเลยบวกเลยครับ อยากจะบวกเหมือนกันครับแต่ว่าตัวเองนั้นเสียช่วงเยอะครับ
โอ้โหแข้งซ้ายมาดีดแม่นจริงๆครับจาริวบานครับ และยิ่งได้เปรียบช่วงด้วย แม่หมัดขวาไม่โดนเจอเข่าของจาริวบานครับ จาริวบานนี่อาศัยจังหวะที่หนุ่มเทศกิจหลุดนะครับก็ถึงตัวทันทีเลยครับ ต่างคนต่างตีเลยครับวงใน แต่หนุ่มเทศกิจอาจจะเหนื่อยหน่อยครับ แม่ก้มเข้าไปนี้ไปเข้าทางเข่าของจาริวบานพอดีเลยครับ แต่หนุ่มเทศกิจนี้จะตีทีนี้ต้องโน้มลงมานะครับใช้แรงเยอะครับ แล้วโน้มแล้วก็มันไม่ค่อยจะลงมาซะด้วย หมดยกที่2ครับ นี่ครับโอ้โหเหนื่อยนะครับวันนี้หนุ่มเทศกิจเหนื่อยเบิ้ลลงไปครับเป็น2เท่าครับ ดูภาพช้าครับ โอ้โหแทงเข่า นี่พยายามแป้หมัดขวาไม่โดนก็เจอเข่าสวนทันทีครับ
เป็นทุกลูกเลยนะครับทางด้านของจาริวบาน ครับอยู่ที่หนุ่มเทศกิจครับต้องบวกแล้วครับ ไปเล่นชั้นเล่นเชิงแม่นี่ครับต้องบวกงี้ครับเดินบวกไปครับ ครับพี่เลี้ยงตะโกนบวกเลยบวกเลย
ต่อยลำตัว เดินเข้ามาครับ เวลาเดินแล้วน่ากลัวจริงๆครับจาริวบาน
<laughs> ฝั่งของหนุ่มเทศกิจบอกบวกเลยบวกเลยฝั่งของจาริบาลบอกซ้ายซ้ายครับนี่ครับ ซ้ายหน้ามันยาวกว่าถึงก่อนนะครับดูครับ เตะขวาหลังนี่มีโอกาสโดนสวนขวาได้นะครับ พอเตะซ้ายหน้าเนี่ยหมัดหลังหมัดถนัดก็โดนไปเรื่อยครับดูครับ
วางแข้งซ้ายดีครับ พยายามถีบสร้างจังหวะอยู่นะครับหนุ่มเทศกิจ โอ้โหแต่ว่าของเขานี่มาทีนี้ถึงเลยครับจาริวบาน
ครับต้องวัดครับหนุ่มเทศกิจโอ้ยเจอซ้ายแล้ว ไม่ต้องทำอะไรมากครับขยับเป็นเตะขยับเป็นเตะครับซ้ายหน้าของจาริวบานดูครับ
ถีบครับถีบทำลายจังหวะถีบสร้างจังหวะ เหวี่ยงซ้ายไม่ถึงครับ
ชักจะอึดอัดแล้วครับทำอะไรของหนุ่มเทศกิจ เริ่มจะไม่เป็นชิ้นเป็นอันแล้วครับ จาริบาลก็ไม่ประมาทครับยกการ์ดขึ้นสูงๆครับดูครับ
กว่าจะถึงตัวครับหนุ่มเทศกิจ เหนื่อยเลยครับมันต้องก้าวถึงประมาณ2 ก้าวแล้วครับ กว่าจะได้ถึงตัว ขยับออกยังไม่ออกครับโอ้โหแข้งซ้าย แม่ทำไมติดกาดติดบังนี่มีสิทธิ์ขึ้นก้านคอเลยครับ ซ้ายของจาริวบาน ยิงมากยกยิง
โยกสร้างจังหวะครับจาริบาล
แม่ยิงสู้ซ่าแล้วครับคึกคักครับ
ไม่รีบนะครับไม่รีบครับไม่ได้ก็ไม่เสียครับ แม่ ต้องขยับบ้างครับหนุ่มเทศกิจต่อยเหมือนมวย5ยกนี้ไม่ได้เลยครับ จะมาสายเหลี่ยมเชิงหลอก หลบสายตาคะแนนพิศวาสนี่ไม่มีครับแม่
โอ้โห
กระโดดเตะเลยครับไม่รู้จะทำไง
มันไม่ถึงนะครับ ต้องกระโดดเลยครับ ยืนรอครับให้จาริบาลเดินเข้ามาบ้าง โอ้โหเตะช้อนเข้าไป หมดยกสุดท้ายครับ โอ้เดินแล้วทดทวยเข้ามุมเลยครับหนุ่มเทศกิจ ก็อย่างว่าครับโอ้โหเล็กกว่ากันเยอะครับ แต่มวยวัดที่น้ำหนักนะครับไม่ได้วัดกันที่ส่วนสูง
นี่ครับเรื่องของหลักวิทยาศาสตร์การโภชนาการนี่แม่ นักมวยไทยในส่วนใหญ่ไปลด3วัน5วันสุดท้ายครับครับ น้ำหนักทำได้จริงครับ
3ยกเต็มๆมันสะใจกันไปเลยตอนนี้ผลคะแนนอยู่ในมือของผมแล้วครับ กรรมการทั้ง3ท่านนะครับให้คะแนนฝ่ายชนะ 30-27 ครับ And your winner
คะแนนเอกฉันท์ครับ 30-27
by unanimous decision is Blue.
และเป็นจาริวบานครับเอาชนะคะแนนหนุ่มเทศกิจฟิล์มกรองแสงเอ็กซ์ตร้าโคไปได้